Baby Bedtime Story นิทานเรื่อง หญิงใบ้กับชายตาบอด น้ำฝนเป็นหญิงสาวที่เกิดมาเป็นใบ้ แต่หูของเธอกลับได้ยินเสียงอย่างชัดเจน เธอสื่อสารกับโลกด้วยดวงตาที่สวยงาม และหัวใจที่อ่อนโยน น้ำฝนอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ ทุกคนในหมู่บ้านรู้จักและก็รักเธอเป็นอย่างยิ่ง เพราะถึงแม้ว่าเธอจะพูดไม่ได้ แต่เธอก็ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเต็มใจแล้วก็มีน้ำใจ ในอีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าสายฟ้า เขาเคยเป็นชายหนุ่มที่แข็งแรง และมีความฝันจะเป็นนักเดินเรือ แต่โชคชะตากลับเล่นตลกกับเขา เมื่ออุบัติเหตุครั้งใหญ่ทำให้เขาสูญเสียการมองเห็น เขาไม่สามารถทำงานเดินเรือได้อีกต่อไป และต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมิดของโลกที่เขาไม่สามารถมองเห็นได้ สายฟ้าเริ่มเก็บตัวจากโลกภายนอก หวาดกลัวที่จะออกไปเผชิญกับความจริง วันหนึ่ง น้ำฝนบังเอิญไปพบสายฟ้าที่กำลังนั่งเศร้าอยู่คนเดียว ที่ริมฝั่งแม่น้ำในยามเย็น เธอรู้สึกสงสารและต้องการช่วยเหลือ น้ำฝนเดินมาหาเขาในความเงียบ เธอนั่งลงข้างๆ และหยิบมือถือขึ้นมา เริ่มพิมพ์ข้อความเพื่อพูดคุยกับเขา แม้เธอจะไม่สามารถพูดได้ แต่เธอใช้วิธีการสื่อสารกับเขา โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เธอพิมพ์ข้อความลงไปในมือถือ และให้เสียงของ AI จากในมือถืออ่านข้อความที่เธอเขียนแทน น้ำฝนพิมพ์ข้อความบนมือถือ และยื่นให้กับสายฟ้าอ่าน เป็นยังไงบ้างวันนี้ สายฟ้ารับโทรศัพท์มาอ่าน แล้วยิ้มเศร้าๆ ก่อนจะพูดตอบกลับไปว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอก ฉันรู้สึกเหมือนโลกนี้ไม่ใช่ที่ของฉันอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างมันดูยากไปหมด เมื่อฉันมองไม่เห็น น้ำฝนพิมพ์ข้อความตอบกลับไปว่า ฉันรู้ว่ามันยาก แต่คุณยังมีฉันอยู่นะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว สายฟ้าอ่านข้อความและถอนหายใจ บางครั้งฉันก็สงสัยว่าฉันควรจะเดินต่อไปทำไม เมื่อทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหมด ฉันทำอะไรไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว น้ำฝนพิมพ์ข้อความยาวและส่งให้เขาอ่าน การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่จุดจบนะ บางครั้งมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งใหม่ คุณยังมีความสามารถอีกมากมาย แค่ต้องมองในแบบใหม่ คุณเคยทำอะไรได้ตั้งมากมาย ตอนนี้คุณก็ยังสามารถทำมันได้ แม้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิม แต่คุณก็จะพบทางของคุณอีกสักครั้ง สายฟ้าเงียบไปครู่หนึ่ง หลังอ่านข้อความ แล้วพูดขึ้นเบาๆ แต่ฉันมองไม่เห็นทางนั้นเลยน้ำฝน ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี เริ่มจากก้าวแรกก่อนก็พอค่ะ ไม่ต้องรีบ ทุกคนมีหนทางเป็นของตัวเอง คุณอาจไม่ต้องเดินคนเดียว ฉันจะอยู่ข้างๆคุณเสมอนะคะ น้ำฝนยิ้มให้กับสายฟ้า และวางมือบนมือของเขาเบาๆ เพื่อให้เขารู้ว่าเธอพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ สายฟ้ารู้สึกถึงการสนับสนุนที่อบอุ่นจากน้ำฝน เขายิ้มเล็กๆ และตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นขึ้น ขอบคุณมากเลยนะน้ำฝน ที่ไม่เคยปล่อยมือฉัน น้ำฝนพิมพ์ข้อความสุดท้ายส่งให้เขา ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะ เพราะฉันสัญญาว่าฉันจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ น้ำฝนนั่งมองหน้าสายฟ้า แล้วก็หวนคิดถึงเรื่องราวในอดีต ในอดีตนั้น น้ำฝนเคยเป็นเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆ ที่ถูกปิดกั้นด้วยโลกของความเงียบงัน ด้วยความที่เธอเป็นใบ้ตั้งแต่เกิด เธอไม่สามารถสื่อสารกับคนอื่นๆได้อย่างที่ใจอยาก ความรู้สึกโดดเดี่ยวและแปลกแยกจากเด็กคนอื่นๆ ทำให้เธอใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ตามลำพัง ขณะที่เด็กคนอื่นในหมู่บ้านวิ่งเล่น หัวเราะ และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน น้ำฝนได้แต่นั่งมองเงียบๆ เธอไม่เคยมีเพื่อนแท้ที่พร้อมจะยอมรับในความเป็นเธอ กระทั่งวันหนึ่ง วันที่เธอไม่อาจลืมเลือนได้ วันนั้นท้องฟ้าสดใส และลมพัดเย็นสบาย เด็กๆในหมู่บ้านพากันมาเล่นริมแม่น้ำ น้ำฝนอยู่ห่างออกไป นั่งมองอยู่เงียบๆ ขณะที่เธอเดินไปใกล้ๆริมน้ำ ด้วยความไม่ระมัดระวัง ทำให้เธอลื่นไถลลงไปในแม่น้ำ แม้เธอจะพยายามดิ้นรน แต่ความตื่นตระหนกทำให้เธอไม่สามารถพยุงตัวขึ้นมาได้ น้ำไหลแรงจนเธอเริ่มจะจมน้ำ ความหวาดกลัวเข้ามาแทนที่ทุกความคิด ในวินาทีนั้นเอง เด็กชายคนหนึ่งก็กระโดดลงน้ำอย่างไม่ลังเล สายฟ้าเป็นเด็กชายวัยเดียวกันกับน้ำฝน เขาว่ายน้ำไปถึงตัวเธอ และพยุงเธอขึ้นมาอย่างทุลักทุเล น้ำฝนจำได้ถึงสัมผัสอันอบอุ่นของมือเขาที่ดึงเธอขึ้นมาจากน้ำ ใบหน้าที่เปียกโชก แต่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและความห่วงใย เมื่อสายฟ้าพาเธอขึ้นฝั่งได้ เขากลับไม่ได้พูดอะไรเป็นการตำหนิเธอ หรือถามคำถามเหมือนคนอื่นๆ เขาแค่ยิ้มให้ และถามเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน เธอโอเคไหม แม้เธอจะไม่สามารถพูดตอบได้ แต่ดวงตาของเธอแสดงความขอบคุณ สายฟ้าไม่ได้สนใจเลยว่าเธอจะไม่สามารถพูดได้ เขาเป็นคนแรกที่ไม่ปฏิเสธการเป็นเพื่อนกับเธอ ตั้งแต่นั้นมาสายฟ้าก็กลายเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเธอเสมอมา เมื่อเด็กคนอื่นๆล้อเลียนน้ำฝนที่พูดไม่ได้ สายฟ้าจะคอยยืนปกป้องเธอ เขามักจะบอกเด็กคนอื่นว่า ความสามารถของคนเราไม่ได้วัดกันที่คำพูด แต่วัดกันที่หัวใจ คำพูดเหล่านั้นยังคงตราตรึงในใจของน้ำฝนไม่เคยเลือนหาย เธอเริ่มรู้สึกอบอุ่นและมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมีสายฟ้าอยู่เคียงข้าง ความรักที่เธอมีต่อเขาก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นในหัวใจของเธอ เธอไม่เคยกล้าบอกเขา เพราะเธอคิดว่าความรักนั้นไม่มีวันเป็นไปได้ แต่ในทุกครั้งที่สายฟ้ายิ้มให้เธอ น้ำฝนก็รู้สึกได้ถึงความพิเศษที่เขามีให้เธอเสมอ วันเวลาผ่านไปทั้งสองเติบโตขึ้น แต่ชีวิตกลับพลิกผัน เมื่อสายฟ้าประสบอุบัติเหตุและสูญเสียการมองเห็น โลกของสายฟ้าที่เคยสดใสและเต็มไปด้วยความฝันค่อยๆมืดมนลง เขาเริ่มเก็บตัว หลีกหนีจากโลกภายนอก เหมือนกับที่น้ำฝนเคยทำในอดีต น้ำฝนเฝ้ามองสายฟ้าด้วยความห่วงใยแล้วก็ปวดใจ เธอจำได้ถึงทุกครั้งที่สายฟ้าเคยยื่นมือช่วยเหลือเธอในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในตอนนี้เมื่อเขาต้องเผชิญกับความท้าทายใหญ่ในชีวิต เธอตั้งใจว่าจะต้องเป็นคนที่ยืนเคียงข้างเขาให้ได้ น้ำฝนนึกถึงเหตุการณ์ที่ทำให้สายฟ้าสูญเสียการมองเห็น วันนั้นเพื่อนๆชวนกันไปเล่นกิจกรรมเอ็กซ์ตรีมบนเรือสปีดโบ๊ท สายฟ้าซึ่งเป็นคนชอบความท้าทายก็ตอบรับคำเชิญชวนทันที แม้ว่าในใจของน้ำฝนจะรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่เธอก็ไม่กล้าพูดอะไรออกมา เพราะกลัวว่าจะทำให้สายฟ้ารู้สึกไม่ดี เธอได้แต่ยืนมองจากฝั่ง ขณะที่เรือสปีดโบ๊ทเริ่มแล่นออกไปอย่างรวดเร็ว ทุกอย่างดูเหมือนจะสนุกสนานดี จนกระทั่งเกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อเรือสปีดโบ๊ทชนเข้ากับคลื่นลูกใหญ่ที่มาจากทิศทางที่ไม่คาดคิด เกิดการกระแทกแรงมาก จนสายฟ้ากระเด็นตกลงไปในน้ำ ทุกคนบนเรือรู้สึกตกใจและตื่นกลัว พวกเขารีบหันเรือกลับไปช่วยสายฟ้า น้ำฝนที่ยืนอยู่บนฝั่งเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง แม้ว่าเธอจะไม่สามารถกรีดร้องได้ แต่ความตกใจทำให้เธอแทบจะล้มลงกับพื้น หลังจากที่สายฟ้าถูกพาตัวขึ้นมาจากน้ำ เขายังมีสติอยู่ แต่เขาได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง จากการชนเข้ากับวัตถุแข็งที่อยู่ใต้น้ำ แม้ว่าในตอนแรกอาการดูเหมือนจะไม่รุนแรง แต่เมื่อเวลาผ่านไป การบาดเจ็บที่ศีรษะเริ่มส่งผลร้ายแรง สายตาของสายฟ้าเริ่มพร่ามัวทีละน้อย และสุดท้ายเขาก็สูญเสียการมองเห็น แพทย์ยืนยันว่าเส้นประสาทตาของเขาได้รับความเสียหายอย่างไม่สามารถฟื้นฟูได้ ช่วงเวลาหลังจากนั้นกลายเป็นช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในชีวิตของสายฟ้า เขาไม่เพียงแต่สูญเสียการมองเห็น แต่ยังรู้สึกว่าสูญเสียชีวิตที่เคยมีไปด้วย เขาไม่สามารถทำกิจกรรมที่รักได้อีกต่อไป และสิ่งที่ทำร้ายเขามากที่สุด ไม่ใช่การสูญเสียการมองเห็น แต่การเป็นสูญเสียความรัก พิมพ์ใจ แฟนของสายฟ้า เริ่มถอยห่างออกจากสายฟ้าเรื่อยๆ เธอรู้สึกท้อแท้ และไม่พร้อมที่จะรับมือกับชีวิตที่เปลี่ยนไปของเขา จนในที่สุด เธอก็ตัดสินใจบอกเลิกกับสายฟ้า โดยอ้างว่าตนไม่สามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเขาได้ ไม่นานหลังจากนั้น พิมพ์ใจก็ไปแต่งงานกับทิวา และนี่เป็นการหักหลังที่ทำให้สายฟ้ารู้สึกว่าตนเองไม่เหลืออะไรอีกต่อไป แย่ไปกว่านั้น คือเขามารู้ความจริงในภายหลังว่า อุบัติเหตุที่ทำให้เขาตาบอด เกี่ยวข้องกับเพื่อนสนิทของเขาเอง นั่นก็คือทิวา สายฟ้าและทิวาเคยเป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดกันตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่เรียนและทำกิจกรรมหลายอย่างร่วมกันเสมอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไป เมื่อพิมพ์ใจเข้ามาในชีวิตของพวกเขา พิมพ์ใจเป็นหญิงสาวที่สายฟ้าหลงรัก และทั้งสองคนก็ตัดสินใจคบหากันอย่างจริงจัง แต่สิ่งที่สายฟ้าไม่เคยรู้ก็คือ ทิวาเองก็เริ่มมีใจให้กับพิมพ์ใจเช่นกัน ความรู้สึกของทิวาที่มีต่อเธอเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่เขาเก็บซ่อนมันเอาไว้ภายใต้หน้ากากของมิตรภาพ จนกระทั่งวันหนึ่ง ทิวาไม่สามารถทนกับความรู้สึกที่กดดันอยู่ภายในใจได้อีกต่อไป ความริษยาในใจของทิวาก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ เขารู้สึกว่าตนเองสมควรได้อยู่เคียงข้างพิมพ์ใจมากกว่าสายฟ้า เขาจึงวางแผนที่จะกำจัดสายฟ้าออกไปจากชีวิตของพิมพ์ใจ ทิวาเริ่มแสดงท่าทีเป็นมิตรและห่วงใยสายฟ้าเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง เขาชักชวนสายฟ้าไปเที่ยว และก็เกิดอุบัติเหตุในที่สุด หลังจากที่สายฟ้าสูญเสียการมองเห็น ทิวาก็เริ่มเข้าใกล้ชิดพิมพ์ใจมากขึ้นเรื่อยๆ เขาทำตัวเป็นผู้ช่วยเหลือ และที่ปรึกษาให้เธอในช่วงเวลาที่ยากลำบาก พิมพ์ใจซึ่งไม่รู้แผนการของทิวา ก็ค่อยๆยอมรับการสนับสนุนของเขา จนในที่สุด เธอก็ตัดสินใจบอกเลิกกับสายฟ้า แล้วก็ไม่นานนัก ทิวาก็ขอพิมพ์ใจแต่งงาน และเธอตอบรับโดยไม่ลังเล นี่เป็นการหักหลังที่ทำให้สายฟ้ารู้สึกว่าตนเองไม่เหลืออะไรอีกต่อไป ความเจ็บปวดจากการสูญเสียทั้งการมองเห็นและความรัก ทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในความมืดมนอย่างสิ้นหวัง น้ำฝนที่เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดเงียบๆในเงาของตนเอง ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะไม่ยอมให้สายฟ้าต้องต่อสู้กับความมืดเพียงลำพัง เธอรู้ว่าการที่เขาสูญเสียการมองเห็นเป็นเพียงความท้าทายหนึ่งในชีวิต และเธอตั้งใจจะเป็นแสงสว่างนำทางให้กับเขา แม้ว่าเธอจะพูดไม่ได้ แต่เธอก็สามารถสื่อสารกับเขาด้วยหัวใจ น้ำฝนตั้งใจว่าจะทำให้สายฟ้ากลับมายืนได้อีกครั้ง เหมือนที่เขาเคยทำให้เธอรู้จักกับโลกที่อบอุ่นกว่าเดิมในวัยเด็ก น้ำฝนเฝ้าให้กำลังใจและห่วงใยสายฟ้า เธอดูแลเอาใจใส่เขาเป็นอย่างดี สายฟ้ารู้สึกถึงความอ่อนโยนของน้ำฝน เขาเริ่มเปิดใจและยอมรับการช่วยเหลือจากเธอ ทั้งสองเริ่มใช้เวลาด้วยกันมากขึ้น น้ำฝนคอยพาเขาเดินผ่านหมู่บ้าน และแนะนำสถานที่ต่างๆ ด้วยการใช้มือถือเป็นตัวแทนของการสื่อสาร และอธิบายสิ่งที่เธอเห็นผ่านดวงตาของเธอเอง ในขณะที่สายฟ้าก็เริ่มมองเห็นโลกผ่านความรู้สึกที่มากกว่าการมองเห็นเพียงตา แม้ว่าทั้งสองจะมีข้อจำกัดของตัวเอง แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยคำพูดหรือการมองเห็น ในที่สุดความรักของน้ำฝนและสายฟ้าก็เบ่งบาน เธอช่วยเขาให้กลับมามีชีวิตที่มีความหมายอีกครั้ง และเขาก็ทำให้เธอรู้ว่าถึงแม้จะไม่มีเสียงพูด แต่หัวใจของเธอก็สามารถสื่อสารได้ดีกว่าคำพูดใดๆ หลังจากที่สายฟ้าสูญเสียการมองเห็น น้ำฝนไม่เคยหยุดการหาวิธีช่วยเหลือเขา เธอรู้ว่าสายฟ้าเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเธอ เธอจึงตัดสินใจหาทางพาเขาไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการรักษาอาการบาดเจ็บที่ดวงตา น้ำฝนไม่เคยย่อท้อ แม้ว่าจะมีอุปสรรคหลายอย่างขวางกั้น แต่ด้วยความรักและความตั้งใจ เธอก็สามารถหาหมอที่มีความสามารถจนสำเร็จ หลังจากการรักษาที่ใช้เวลานานหลายเดือน ในที่สุดสายฟ้าก็เริ่มมีความหวังขึ้นอีกครั้ง การมองเห็นของเขาค่อยๆฟื้นตัวขึ้น น้ำฝนอยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลา คอยดูแลและให้กำลังใจ ไม่เคยทิ้งสายฟ้าไปไหน เมื่อสายฟ้ากลับมามองเห็นได้อย่างเต็มที่อีกครั้ง มันเป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นช่วงที่ความสัมพันธ์ระหว่างพิมพ์ใจกับทิวาก็เริ่มมีปัญหาขึ้น ความรักที่เคยดูสมบูรณ์แบบของพวกเขาเริ่มแตกหัก พิมพ์ใจเริ่มเห็นว่าทิวาไม่ใช่คนที่เธอคิดว่าจะฝากชีวิตไว้ได้ ความผิดหวังและความรู้สึกสำนึกผิดผลักดันให้เธอกลับมาหาสายฟ้าอีกครั้ง พิมพ์ใจพยายามขอคืนดีกับสายฟ้า โดยอ้างถึงอดีตความทรงจำที่ดีที่พวกเขาเคยมีร่วมกัน เธอพยายามอ้อนวอนให้เขากลับมาหาเธอเหมือนเดิม แต่สายฟ้าไม่ได้รู้สึกแบบเดิมอีกต่อไป ตลอดเวลาที่เขาอยู่ในความมืด น้ำฝนคือคนที่อยู่เคียงข้างเขาเสมอ คอยสนับสนุนเขาในทุกๆวัน ความห่วงใยและความรักที่น้ำฝนแสดงออกมาอย่างจริงใจนั้นทำให้สายฟ้าตระหนักว่าคนที่เขารักอย่างแท้จริงไม่ใช่พิมพ์ใจอีกต่อไป แต่เป็นน้ำฝน สายฟ้าจึงปฏิเสธพิมพ์ใจอย่างเด็ดขาด พร้อมบอกกับเธอว่า ฉันไม่สามารถกลับไปหาความรักที่มันผ่านไปได้แล้ว เพราะตอนนี้ฉันรักคนที่อยู่ข้างฉันมาตลอด นั่นก็คือน้ำฝน พิมพ์ใจที่เคยพยายามกลับมาหาสายฟ้า ยอมรับความจริง และเดินออกจากชีวิตของสายฟ้าเอง ส่วนทิวาก็ต้องเผชิญกับผลของการกระทำของตนเอง ความริษยาทำให้เขาสูญเสียทั้งเพื่อนและคนรักไปในที่สุด หลังจากที่สายฟ้าปฏิเสธพิมพ์ใจอย่างเด็ดขาด ชีวิตของพวกเขาก็เริ่มกลับมามีแสงสว่างอีกครั้ง น้ำฝนยังคงอยู่เคียงข้างเขาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เขาตาบอด หรือช่วงที่เขากลับมามองเห็น น้ำฝนคือคนที่ไม่เคยทิ้งเขาไปไหน และความสัมพันธ์ระหว่างเขาและน้ำฝนก็เติบโตขึ้นอย่างชัดเจน สายฟ้าเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยความมุ่งมั่น และมองเห็นคุณค่าของสิ่งที่เขามีอยู่ ไม่ใช่แค่เพราะเขาได้กลับมามองเห็นอีกครั้ง แต่เพราะเขาได้รับโอกาสครั้งใหม่ในการค้นพบความรักที่แท้จริง สายฟ้าตระหนักว่าความรักของน้ำฝนที่เธอมีต่อเขานั้น เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่เธอแสดงออกโดยไม่หวังผลตอบแทน ความรักนั้นทำให้เขารู้สึกถึงความสมบูรณ์ในชีวิต วันหนึ่ง ขณะที่สายฟ้าและน้ำฝนไปเดินเล่นด้วยกันที่สวนแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่พวกเขาเคยมาวิ่งเล่นกันในวัยเด็ก สายฟ้าหันไปมองน้ำฝน ซึ่งกำลังยิ้มอย่างอบอุ่น เขาจับมือเธอไว้เบาๆ และพูดด้วยความซาบซึ้ง น้ำฝน เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะ เธอเป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้างฉัน ไม่ว่าฉันจะเป็นยังไง ตอนที่ฉันมองไม่เห็น โลกของฉันมันมืดมิด แต่เธอก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนมีแสงสว่างอยู่รอบตัวฉันเสมอ น้ำฝนฟังอย่างตั้งใจ เธอเงยหน้าขึ้นมองสายฟ้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก สายฟ้าหยุดเดินแล้วจับมือของน้ำฝนไว้แน่น ฉันเคยเสียดายเวลาหลายอย่างในชีวิต แต่สิ่งเดียวที่ฉันไม่เคยเสียใจเลย ก็คือเธอ และตอนนี้ฉันก็รู้แล้วว่าความรักและการดูแลของเธอทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ฉันต้องขอบคุณเธออีกครั้งนะน้ำฝน ที่เธอคอยอยู่เคียงข้างฉันมาตลอด ฉันรักเธอนะ และฉันก็อยากจะอยู่กับเธอตลอดไป น้ำฝนมองสายฟ้าอย่างเงียบๆ น้ำตาของเธอเริ่มเอ่อขึ้นในดวงตา แต่เธอก็ยังยิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน สายฟ้ายกมือของน้ำฝนขึ้นมากุมไว้ น้ำฝน เธอจะแต่งงานกับฉันได้ไหม ให้ฉันเป็นคนดูแลเธอ เหมือนที่เธอเคยดูแลฉันมาตลอด น้ำฝนปล่อยมือออกเบาๆ แล้วใช้มือทำท่าประสานมือว่า ฉันก็รักเธอ ก่อนที่จะพยักหน้าอย่างเขินอาย สายฟ้าหัวเราะเบาๆด้วยความดีใจ เขาดึงน้ำฝนเข้ามากอดแนบอกด้วยความอบอุ่นแล้วก็ซาบซึ้ง ฉันจะทำให้เธอมีความสุขในทุกวัน เหมือนที่เธอทำให้กับฉัน ทั้งสองกอดกันท่ามกลางบรรยากาศของสวนที่เงียบสงบ ความรักของพวกเขาที่ก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความหวังและอนาคตที่สดใส จากนั้นสายฟ้าและน้ำฝนก็ใช้ชีวิตด้วยกันด้วยความเชื่อมั่นว่า พวกเขาจะสามารถสร้างชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ตลอดไป เรื่องราวนี้สอนให้เห็นถึงความสำคัญของความรักที่แท้จริง การไม่ยอมแพ้ต่อความมืดและอุปสรรคในชีวิต และการมองเห็นคุณค่าของคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมอ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอะไรก็ตาม
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ